สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฟรญ่ามาตำส้มตำให้เพื่อนๆดูนะคะ วิธีการทำแบบไม่เผ็ด น้องเฟรญ่าก็จะมีมะละกอดิบ แล้วก็ แล้วก็มะนาว แล้วก็มะเขือเทศ ลูกเล็กนะคะ แล้วก็น้ำยำ อันนี้เป็นปลาร้า
แนะนำเป็นภาษาอังกฤษหน่อยสิคะ มีอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้
ส่วนประกอบใช่ค่ะ ingredient
อันนี้คือ
พา นี่คืออะไรคะ What is it?
อืม พาพายา
Papaya
นี่เลมอน อันนี้อืม
โชว์
tomato
โอเค
อันนี้
ปลาร้าไม่เป็นไรอ่ะ ทำเลย
จะใส่มะละกอก่อนใช่ไหม ใส่มะละกอหมดเลย
เทลงไปเลย
อึ๊บ
น้ำมะเขือเทศเลย ใส่หมดเลยอ่ะ
แล้วก็ตำ
อ่า แล้วก็
ตำนะ ตำ ตำ
เอามีช้อนแล้วเหรอ แม่ไม่รู้ ใส่อะไรคะ
ใส่ปลาร้า
เมื่อกี้คืออะไรบอกเพื่อนๆด้วย
เมื่อกี้เราใส่มะละกอกับกับมะเขือเทศพร้อมกัน แล้วเราก็ใส่อันน้ำยำหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะ
อืมทำ
ก็ตำ
แล้วก็นี่ค่ะบีบมะนาว
บีบมะนาวด้วย ก็ตำตำตำ
ระวังมัน เด่นนะ อันนี้คนด้วยชิมสิคะพอดียัง
อยากใส่มะละกออีก
กินให้หมดนะชิม ตักใส่นี้ก็ชิม
ตัก อร่อย
พอยังพอดียัง ใส่อะไรอีกไหม เค็มเปรี้ยวหวาน
อืม อร่อย
อร่อยแล้วใช่ไหมคะ
ปกติเลย
อาตักใส่จานเลยค่ะ
จะใช้ช้อน นี่ไง ตักใส่จาน เทให้หน่อย
เอาคนออกมา โอเค คลิปเลย
สำหรับวันนี้น้องเฟย่าก็ขอลาไปกินส้มตำของน้องเฟย่าก่อนนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเฟย่าขอลาไปกินก่อน บ๊ายบาย